เฮ้ย
แบบนึงเว้ย
เอามามาโอ้เย่โอ้เย่
ปลาเข่งสิ
โอ้ยอย่าให้มันตอดกันเลยเว้ย
ปรากฏ คนใหญ่เว้ย
เว้ยอย่ายิงกับห้ามกูนะเว้ย อ้าวเดี๋ยวยิงกับห้ามกูเป็นห่วง
บ่ได้ฮักบักแหว
ยังคือคล้ายๆปลาบูเนาะ
เอาจับดิ
อะไรวะ
นี่
รีบใช้งู
เล็กบักแหว
โอ้ยเอาเอา ไปคามด้วยเอามาปีกมัน
ฮะ
งูหลาย
เอาเอามือปีกมัน
เออมันลงเลยนี่งูงูป่า
ง่ายอยู่บ่ ง่ายอยู่บ่
หมอ
โอ้เช้าเพิ่น
นี่
เอามือปีกเพิ่นตะคิว
เออหอยปีกเบิ่งเหลือแสบ
ๆเอาบ่มีตาบ่เพิ่น
เฮ้ยป้าป้า
เฮ้ย
นี่
ปรากฏดอยปรากฏดอย
เฮ้ย
เอาไปมาเอา
เฮ้ย
ท่านจำหัวมันเองมามาพี่
เฮ้ย เอ็ดดี้โดดดงออกจากคอ
วันนี้เขาถือประตูเขา อะไร เจ้าพี่เองเราท่าไง
ครับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขคนเนาะ ตอนนี้มาอยู่กับ บ่าวพ่อเทพคือเก่ากับสองบ้านท่งนาคำเนาะทุกคน ตอนนี้พวกเขาก็ พากันมาหมุดป่าทุกคน มากันหาคนเนาะทีมงานเนาะ โอ้ เดี๋ยวไปหลุดน้ำกันเนาะ จะได้ไล่บ่ เบิ่งน้ำทุกคนน้ำก็เริ่มใสแล้วเนาะ ได้บ่ เบิ่งทุกคน
มีแต่ปรากฏ
ฮะ ได้บ่ เห็นอยู่บ่
เห็นมันมาเบิ่งพี่แล้วไปเบิ่งหัน
ก่อไฟเนาะมีแต่ปรากฏ ทีมงานเขาก็บ่ยอมขึ้นจักเทื่อเนาะ
มันมีสองคนด้วย
เบิ่งเดี๋ยวเอาคนมาเผื่อก่อน ไป
วันนี้เขาก็รีวิวเนาะพี่น้องเนาะ มาป้าอยู่เซ่ก็คือ ข่าวยังวะวันนี้ ข่าวบี้ว้าว ข่าวประสบเก่าคนแล้วพี่น้อง
อืม
ขึ้นเลยเกินเกินเกิน อาทิตย์มานี่
ไป
ไหนปลาสองโก ปลาขาวนะพี่น้องปลาขาวกับปลาโคตรนะ เราเรามาขึ้นมาเว้นได้อยู่ มาเด็กขึ้นน้อย มาช่วยเยอะบางอันนี้ การการเวี่ยงคืนก่อนเลย
ปวด
มาหมดบอลไม่ได้พี่น้องเด้อ หมดบอลไม่ ป้า บี้เฮ็ดได้บี้ ลบทีมนาทีเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยอัดคลิปมาคุยชมอย่างนี้
พูดลง
ได้ปะ
เฮ้ยดิดิ
ได้ตัวนึงเว้ยเออพี่น้องนี่ตัวน้อยหนึ่งนี่ โต๊ะลงกับบ่ได้กินหรอก
เฮ้ยช่องว่าแม่เลยว่าสอบประถา
มันอะไรก็ดูว่าบ่ได้แล้วมัน
โอ้ออกจากเรา
ฮะ
เฮ้
โอ้ยว่าจะได้ป้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วบ่ได้ได้ซ้ำโอ้มื้อนี้มาพอเที่ยงคืนยังบ่ได้โฟโต้
อ่าบ่ติดจะ
มาได้พี่น้อง เฮ้เฮาก็กว้างอยู่บ่คือแบบธรรมดาธรรมชาติหากินธรรมชาติแหละ
โอ้ย น้องปรากฏสุดท้ายเหรอ
คนอีสานเฮาเนาะกินหากินธรรมชาติธรรมนี่แหละ
ปรากฏปรากฏเหยียบหนักเลย
โอ้คนอีสานกินผักกินหญ้าบ่คือแบบคนรวยเพิ่นดอก
โอ้ย
เออ
อย่าบอกบ่เป็นเนาะ
เฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ด
แก้วยาเพิ่นว่า
เห็นเหรอ
เออปรากฏ
ของไหม
ดีบางดีดีเมา
ว่าของใช่ไหม
คอยคอย
กูบักตาย
นั่นแหละตีจังยันกูบาปเนาะ นั่นแหละตีเป็นทำเสี่ยวบ่ยาบาป
เฮ้อมื้อนี้ก็มาหมดป้าว่าดิตีเจ้าก็ได้โอ้ย
แล้ว นั่นนำกันในตู้สิ ไปนอนเถอะ
นั่ง นอนเสียวนอนนอนเดากันเงียบ
ไปนะพอไปจับ
จะทิดบ่ เป็นกันไว้อีบ่ได้เฮ็ดหยังงานดอกทุกคนเลย ได้บ่มึงอยากเฮ็ดแล้วเว้ยได้แล้วทุกคน
เฮ้ยท่านนี่ก็ยิงเหรอ
เออ
ดิฮะ
ปลาดอย ปลาดอยปลาดบก
มันน้ำมุม
เออ
โอ้เว้ยปืนเฮาสิไล่เว้ยปืนแกมันสิไล่
ครับ
โอ้ย ตัวซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยตัวซ้ำนี่เด้อ
เห็นว่าปรากฏแบบ บ่
น้อยหนึ่งนี่
อ่ะบาแตกจ้ะ
นี่เนาะ เดี๋ยวอย่าบอกกูตี มันบ่ใหญ่หรอก
วู เยอะเฟิร์น
ไงรีวิวกันซื่อๆค่ะคืนยาว
เลย อยู่ที่อยู่บ่มีเหตุ
รีวิวนะพี่น้องเนาะ ข่าวรีวิวเฟนเฮ็ดแล้ว เอาจังได จันเมากับว่าจังไดกันเอา จังไดเขาก็ว่ากันคอยกันว่ากัน มันกองก่อนขึ้นมาแล้วตบ
เห็นบ่
นี่มันอยู่ในแบบจะดิ
เออเมาไปละพี่โอ้ยเนาะ บักกันไปใช่ไร
หลัง
ลี่ย้อนมันหยานอย่างนี้ อืมเอาแล้วเว้ย
เห็นบ่
ไอ้เห็นตลกใส่ไหนทอด
บ่ใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ป่ะ
เออ
ตัวใหญ่ก็ว่าตัวใหญ่นะตัวน้อยก็ว่าตัวน้อยนะเว้ยเดี๋ยวตัวกันไปเรื่อยๆได้
โดนแมวมาตัดคุบ นั่นนั่นน่ะแมว
เอ้ย ยิงเว้ยยิง
เห็นบ่
ดาวคุณเต็มเลย
ฮะ
ดาวคุณ
โอ้
หมูเมากับคอเน่ เฮ็ด
เต็มเลยดาวคุณเอ้ย
เฮ็ดคือกล้วย
โธ่ คุณเป็นยิงดุดเชย
ตีน
เบิกว่ามันอยู่คุณที่
มันสิยิงกันบ่บัดนี้
โอ้โอ้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปะคอปะคอ
พอมาพี่มาพี่ พี่พี่
เว้ย
มาพี่ตัวนี้หน่อยหนูโอ้ย
มาขึ้นนั่นน่ะหอยกระคองอยู่
เว้ย
ปล่อยสิใหญ่เนาะอย่ามันอย่ามันรุดนะรีวิวไลน์
ทิพกระทงจะใส่ยังอ่ะ
ฮะ
กระทงจะใส่อีก
โทรศัพท์เว้ย
ใจยัง
ใส่กระของ
ใส่อุปกรณ์เฮา
โยกมันให้ยิ่งมันสับ
เฮ้ย
แบบนึงเว้ย
เอามามาโอ้เย่โอ้เย่
ปลาเส้นสิ
โอ้ยอย่าให้มันตอดกันเลยเว้ย
ปรากฏ คนใหญ่เว้ย
เว้ยอย่ายิงกับห้ามกูนะเว้ย อ้าวเดี๋ยวยิงกับห้ามกูจะเป็นห่วง
บ่ได้ฮักยังคือคล้ายๆปลาบูเนาะ
ฮะ เอาจับดิ
อะไรวะ
คอยดิเออ
เนาะที่ คล้ายๆคือกันกับปลาบูเนาะ
เอาจับดิของที่ข้างนี้
เอาดิเลยดิลุดสุดลง จับป้าน้ำตี
โอ้บ่บ่จะไปชอบจับซอย
จับชอยจับชอย
อย่ามารู้อย่าบ่แมวบ่มันเฮ็ดมันคง
ป้ายังปรากฏวะ ไปเข้าไป
อืม
โอ้
มันปักกุนเดี๋ยวก่อนไปชี้เอง เออเออเว้ยมันปักมือกูเลยเว้ยหกบาทบาทหนึ่งมันว่ะ มามาหัวเอ็ดเอง
โอ้ซอยกัน
บ่ใช่ซอยนะตัวเดียวนี่ อะไรตัวใช่
นี่
ทิพใช่งู
เล็กมักแหวง
โอ้ยเอาเอา ไปคามด้วยเอามาปีกมัน
ฮะ
งูหลาย
เอาเอามือปีกมัน
เออมันลงเลยนี่งูงูป้า
ใหญ่อยู่บ่ ใหญ่อยู่บ่
หมอ
โอ้เช้าเพิ่น
นี่
เอามือปีกเพิ่นตะคิว
ๆเออหอยปีกเบิ่งเหลือแสบ เอาบ่มีตาบ่เปิด
เฮ้ยป้าป้า
เฮ้ย
นี่
ปรากฏดอยปรากฏดอย
เอาเลย
เอาให้ตั้งแต่บักยาๆบ่เห็นแล้วตาบ่แต่เบิ่ง
กูบ่เห็นเว้ย มือมึงกำไว้เนาะ
อย่าเทียบใช่มัน
ดีปรากฏใหญ่
เฮ้ยเว้ยเวียง
นี่เฮ้ยเฮ้ย
บ่ได้เวียงเวียงบ่ได้เวียง
เฮ้ย
อย่าพูดว่าเอ้ย
ใจใหญ่ทำไปก่อน
โอ้ย
เอ้ยชิตกเลยฮะระวังมือ
ไงใส่งูทิพย์งู
โหเลย ตัวใหญ่เด้เมา
นี่
ใส่งูช้างงูป้าป่ะเออ
เออนี่ดิเห็นแต่หัว
ป้าก่อนป้าก่อนเจอสีก่อน เอาไปฝักขวา
ใส่น้ำมันหอย
เฮ็ดว่าตัวใหญ่
เล็กมึงตีน
เอา
ชี้เบื้องตีนมันเนี่ย
เดี๋ยวยิงตัวทอกีตาร์ก่อน
เอามันก้อนบ่
เออ เสียมันเอามาข่อยก็เริ่มมาเห็นนะจากญี่ปุ่น
เออเฮา เออเฮาเอาบาสเกลอาเยดนะ
ญี่ปุ่นเฮากะ เฮามาใส่นี่เฮากะหางนี่มันยิ่งงู
เอ อ เออ
ได้เออโคมนี่ก็ซื้อมาจากอเมริกาใต้
เออได้ปีปีน เออ
เอามาตรงซี่มันก็น้ำ
เออ
น้ำเต็มบ่ตายเห
เขา
ถ้าก็เดี๋ยวเอาดง
รอ น้ำเขาบ่ตาย
เด้มันจับหัวเลย
ยังเลย
ตัวใหญ่ไปเลย สมบูแคน
บ่
บ่นะ แต่สำคัญบ่เมาบ่กล้าหรอก
จง
ใหญ่กว่าหน่อยนึง
สำคัญคนที่ก็ไอ้วิคันเราทีม
งูแบบนี้บ่
เออ ได้ปะ เบิดก่อ
จับแล้ว
ใช่เอ้าว่าจะปากของถือนะเว้ย
จับแมว
ใช่ไหมจะหมดเองเว้ยใช่แหละ
ดีหัวมันอยู่ในลูกตาดิ บดดิใส่เสื้อใครดิ
นี่นะนี่
ตากูล่าไอสัตว์
ติหัวมาดิ
นี่แต่หัวจับ
นี่นี่
ย่อขึ้นบ่ได้ป่าวะ
โลดโอ้ย
ว่าติดลูกได้สิหักค่ะ
เดี๋ยวมามาใส่ใส่ละหางมันดิ
อันนี้หัวมันนะ
ใส่ละหางมันดิเปล่ามึงมึงย่อคืนเมาสัตว์มึงย่อคืน
เรียกว่ามันยอมบ่ได้
ลุงนาสิฮักค่ะ
เออมึงมึงไหวหัวมันเอาไหวหัวมันเดี๋ยวก็เดี๋ยวกูสิเอาหางมัน
อันนี้หัวมัน
ใส่ละตัวมัน
ตัวมันอยู่น้ำ
เออไอสัตว์
บ่เที่ยง
ไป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 เชียวคืนเอง นี่นี่
โอ้ยคอยที่ก่อน
นี่เชียวคืนเอง นี่เว้ย ใช่แหละ
<laughs> ผู้ที่เป็นจุ่มเลย
ใช่เลย
อันนี้นี่ลุงนะ
โอ้ กูเป็นอันโมยังครบมือ
เดี๋ยวว่าจะหัวเลย มาฆ่านี่ก็เอ๊ะโคตรห้าสิบบาทเฮ้ย โอ้โหเฮ็ดได้ที่บ่ได้หรอกเดาเลย
เอ๊ะติด
เอาจับตีมาดิ
เอาเอา
มามาหัวมา
ระวังลุงนะ
ใช่หัวมัน
จับลูกได้
ใช้ลูกนากู
จับบ่ชอ เอา
มาวาง
มา
มาวาง
อย่าดึงแห้งที่มันจะขาดขาดเลย
ขาเด็กกู
ถือถือถือ ถือก่อนให้แมวจับกูปากกา
พูดบอกแม่จับ
นั่นแหละกูมันมันจะใส่กระคอง
เอ้าจับ
โอ้ย
นี่ เอามากูถือถา
เว้ยเว้ยมันไม่นี่มันเยี่ยเยี่ยที่เอางี้เจ้า
เอาถือถา
ใช่
บ่ใหญ่ปานใด
นี่นะเขาได้
โตมันไปหันใหญ่กว่านี้อีกตัวบ่เมาเห็ดไปจนเขาตื่น
โตไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดดเลย
ขามันตีอ่ะ
นี่นี่ใช้ของก็ดีเว้ย
โอ้ขาดเลย
อาศัยไหมผู้ใดกาใส่เว้ย
ใส่ไหมครับ
จับปากกาใส่กระคองปากกาปากห่ามึง
อืม นะแพ้ของด้วยเจ้า
ผมก็จับใช้แล้วแหละ
จะคิดจังไหนหัวมันนี่
จับ
ไม่ใช่ออกที่เนาะ
ขามันตีโอ้
มันก็คา
เอามานี่เอามานี่ของมา
เออ
โหลดจากนะ
นี่กดมา
คมหำไปเด้อ
อุ้ยปากเตะแข่งจะว่าไร กูเฮ็ดเจ้าจะหน่อย
เอาไว้รอกันท่าน
โอ้ยางดำก็ได้อันเดียว
มันใช่
ขาดบ่
เฮ้ย
มาไปมาเอา
เฮ้ย
กันจับหัวมันเองมามาพี่
เฮ้ย ไอ้นี่โดดดงออกจากคอ
วันนี้เขาถือตีนเขา
มึงจับพี่เองเราท่าไง
ไอ้อะ
อ่ะถ้าตีนเพื่อนไงเมื่อเธอผ่า
หากันเด็ก กวนมืดอ่ะโอ้น้องเชะพวกมึงบ่
เรือและแมวดีตาย
เก่งแท้ มักเบี้ยงมักผ้าเจ้า
เบ้า ขายเพิ่นดีบ้าก็
ว่า
บไดิมืด บักฟ้า เห็นบ่มา รูด
ได้เลยได้ถามบ่เห็นบ่
บ่กูถามว่าเห็นบ่บ่ได้ถามว่าได้
กูเอาลูกหนา
เห็นป่าแต่บ่ไร มันคือมึงไม่ไงไม่บ่ได้
บ่ยังยิงอีต้น
โอ้โห
บ้า เดี๋ยวว่าจะห่วงใด
อีต้นทำอีมากมันด่าหัวแตกเก้าเท้า
ดาพอดีเตะบัดอีก
คลิปเด็กงูใหญ่ไหม คือก่อน
ใส่เอาอันนี้
คือก่อน
โอ้โดนตายจังอยู่นะ
ใส่
บ้ามึงบอก โอ้มึงเห็นกูบ่เห็นกูบ่เห็นกูบ่
อย่า
เห็นกูบ่
เดี๋ยวจุกกันได้อย่างไม่ไม่ฝ่าริมกูถือใหม่ได้นี่เว้ย
มาที่มาของเฮา ใส่บ่ยานนะงูตัวนี้มันเรากำลังหลอกค่ะไอ้ห่า
ชิงอ่ะ
โอ้ยก็บ่เห็นบ่ได้แดงดอก เนาะตาเขาดีตาแม่ผมน่ากินก็คือ
เธอมันเอามาจากกระกองแค่ถือว่าสวมดัง
ปลาปีมอน
ไม่ใช่ดังว่าควัน ไม่ได้ใจกระสอบหัวสวมออกมา
เรียก
ครบดัง
เรียก เอา
เนี่ย
ว่ามัดให้เนี่ย ว่ายืมน้ำมึงนะ
ฮะอีชักโหลดยืมนะ
ตายที่ไปต้องตู้เลยที่
เฮ้ยอีมันนั่นนี่
เอาเรื่อง
ใส่ลุดอ้าวใส่ยางดำ
เด้มาเอาดิ
เป็นมัดออกเว้ยเอาเมียงมัดให้มัน
อุปกรณ์บ่ครบ ถามมันถามมา
ใส่รูด
ยามมันอยู่ทหารน้ำมัน
โอ้ขามันเลย
จีบแล้วนะหอย
ห้อยใช่ยังนี่
อันนี้
นี่แล้วนะ คือเขา
โอ้เลยสิหมอดเบิดไผ่
เกี่ยว
แมว มาต้องขึ้นมาเอาห้อยเด้อ เอาห้อยขึ้นมาเด้อ
ผมเบาอ่ะว่า
<laughs>
ทำระเบิด
เอาเอาเขาเขาไปอ่ะ
ว้ายของเจ้าพูดอยู่ชงพูน พอดีเราได้บี
สี่ห้อย <laughs> ได้ห้อยอยู่ห้อสิบหมูพ่อสิบหน่วย
นาวสุดท้าย
มันจะคอยเก็บ แอบเด้อหอยเสมีดินทรายพอบ
ยังแสบเลยตัวนี้
ไปมุดเอา เอาเมื่อตบ ใส่ขนม
ฮะ
เนี่ยได้ <laughs> ได้เลย
ใครเล็กจะหมอด
หมอดมืดไป
สุกบ่ได้
สู เสื้อดิ
ได้เติมได้เนาะหมุดเขาเดียวเลย
ตอนนี้จักมุกเลย
ฮะ
จักมุก
แปด
ดูว่าละแคลเดียว
แปดเขาเดียวเอง
เขาเดียวได้สิแต่สิขึ้นได้
เขาเดียวเบิด
เออ
เออ
เชื่อ
เดี๋ยวก็ถือว่าอะไรไล่เติมไปนี่ ปรากฏกับตัวบางใหญ่มันตัวสำบีแคน
เขาบอกว่าว่าเป็นงาน
<laughs> ฟาดดีอ่ะเพิ่น
คน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ ฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะทุกคน เดี๋ยว ติดตามคลิปต่อไปเนาะ เทื่อแรกของปีทุกคนมาหมุดน้ำเนาะ ถือว่าได้พอได้กินทุกคน ได้ งูมาซองโตทุกคนแล้วก็ เป็นปลากดปลานั่นเนาะ ปลากดปลา ขาวทุกคน ไปเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ <laughs> ใช่ป่ะ
บ่จักว่ากูยำบ่ได้
ยังแข็งอยู่เนาะ ยี่ห้อย
ไม่น่าได้มึงมีกล้องไฟเว้ย
<laughs>
น้องนี่
เฮ้ยห้อยขอนะ
มา ห้อยจะห้อยกี่ฮะห้อยแตดฮะ
โอ้ยเตะ
ห้อยก็ห้อยแตดชื่อ แวนห้อยกี่
มูชุกหน่อย
เด็กโต้เว้ย
ยัง
ป้า
กินเบิดเลยดิ
แฮะ
มันมึง
กินเมื่อเท่ากับกินเมื่อคือกันเลยเด้นี่
กูเดี๋ยวชอบหน่วย
ได้หอย
เดี๋ยวให้สองหน่วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กินน้ำแน่เห็นว่าก็ได้
ป้ากูดิ
ไปกูได้ไหม
นี่ป่ะ
บอกเมา
โอ้ยจีเองที่บักฮาเลยเว้ย
บ่นะโอ้บักผ้านี่ยิบ
กูชาจีจนเมื่อยไม่ได้กิน
ป้า โอ้บักฮาดิรั่วป่ากู ไม่ด้ามถูกอันนี้จ้ะ
โอ้ยจีเองก็บอกบักฮาไม่เหรอ
เทียงกันหย่อนยังกินเลยไปไหน
ไปไปเมื่อ
ผมรู้สึก
พานะ
เมื่อก็ดูสิ
บักเมามันเห็นว่าป่าป่าอ๋อหมอม
เบาไว้
แม่ไม่อยาก
ไปมือมือมือเอาแล้วบอกหน้ากากไปอยู่หัว หน้ากากกับหนาไปเอาติ
อืมไปเร็วๆเอาไปเอาให้แน่เว้ย
ของกูสิ บีบเป้าให้ไอ้มึงแม่
แน่แน่
จะแตกเฮ้ย โอ้เลยไปชกเป็นยักษ์เถื่อ